โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ Booyah Pass ใหม่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาเป็นตามที่เราได้บอกกันไปเลยนะครับสำหรับซีซั่นของเดือนสิงหาคมก็เป็นราศีสิงห์นั่นเองนะครับนี่เปิดไปเลยครับผมโอเคเราก็ใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลดพันเพชรเหลือ เก้าสิบเก้า บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆหรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ไอ ดี หมวก เอฟ เก้าสิบเก้า บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลยได้ท่าของเรามาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมหนึ่งซึ่งมีการเริ่ม Booyah Pass ใหม่นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่รอเซตนี้นะครับผมสำหรับดาบพิฆาตอสูรก็จะมาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเซตทันจิโร่นะครับผมแพ็คทันจิโร่ตัวนี้เลยนะครับสามารถแยกได้สี่ชิ้นด้วยกันนะครับทรงผมติดกับลายหน้าแบบนี้เลยตัวเสื้อคนก็ใส่เยอะอยู่นะครับผมสำหรับตัวเสื้อนะนี่เลยนะครับผมตัวเสื้อกางเกงนะครับแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับก็เป็นชุด Effect ทู ดี นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมาในคืนนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับผมในคืนนี้ก็จะมีเซตอีกอันนึงนะครับผมที่เป็นเอ่อน่าจะเป็นอยู่แถบล่างๆเลยนะครับเป็นเนสโกะนะครับเนสโกะก็จะมาด้วยนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกันเลยในคืนนี้ในวันที่สองนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นท่าด้วยนะครับผมตัวท่าก็จะมีเป็นท่าไหนหว่าท่าไหนหว่าขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าท่าเนี่ยโอ้ตอนนี้มีเยอะเหลือเกินนะครับเป็นสักสองร้อยเลยนะฮะเป็นท่านี้ด้วยนะครับนี่ท่าปราณวารีแบบนี้นะครับดูว่าโอ้โหอันนี้เป็นท่ากดใช้นะครับท่านี้ก็จะมาในคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญท่าเปิดตัวนะครับผม Water Breathing Teach ตัวนี้ก็จะมาด้วยนั่นเองนะครับท่าเปิดตัวตัวนี้นี่คือแบบหลายๆคนเนี่ยชอบมากๆนะครับดูว่าดูเต็มๆโอ้โหอย่างเท่ดูครับผมอือหือเป็นยังไงโอ้โหดูดาบสุดจัดนะครับท่าเปิดตัวตัวนี้นะแล้วก็มาพร้อมท่ากดใช้ด้วยนั่นเองนะครับผมท่ากดใช้ก็เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรากดใส่ไว้ก่อนดีกว่าเนาะอ่ากดใส่ตัวนี้ไว้เลยนะครับผมนี่เวลากดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างเท่นะแล้วก็มาพร้อมชุดสำหรับทันจิโร่แล้วก็เนสโกะด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ทันจิโร่นะครับมีใครรอทันจิโร่กับน้องเนสโกะหรือเปล่านะครับผมก็จะมาในคืนนี้แล้วนะครับตั้งแต่ วันที่สองถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมเลยนั่นเองนะครับผมถ้าให้ผมเดาน่าจะมาเป็นรังผึ้งนะอันนี้คิดว่านะครับผมน่าจะมาเป็นรังผึ้งเพราะว่ามีของรางวัลแบบว่าหลายอย่างมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมหลังจากวันที่สองแล้วในวันที่สามเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเติมเงินนะครับผมเติมครบแล้วก็รับนั่นเองนะครับผมเป็นเซตเกี่ยวกับฟาโรห์เนาะหนึ่งเพชรได้เคียวนะครับผมเก้าสิบเพชรได้ลายหน้าสองเก้าเก้าได้ skin รถสปอร์ตอ่าห้าเก้าเก้านะครับได้กล่องศพแล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond เติมครบรับฟรีชุดเจ้าหญิงฟาโรห์ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นสายลับแล้วกันสายลับฟาโรห์นะครับผมตัวนี้ก็มีแมสปิดปากสำหรับผู้หญิงให้ด้วยนั่นเองนะครับทรงผมก็เป็นแบบว่าหน้าม้าแบบนี้เลยนะครับมีแมสดำมีเกาะอกฟาโรห์นะครับผมมีกางกงกางเกงก็ตามนี้เลยนะครับผมเป็นเซตที่เมื่อเราเติมครบเก้าเก้าเก้าแล้วเนี่ยก็จะได้ไปนั่นเองเนาะแล้วก็บอกสำหรับใครที่จะจัดสำหรับเซตเนซึโกะแล้วก็เซตทันจิโร่ด้วยนะครับผมก็คือตัวเซตเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่มาวันที่สองนะครับแล้วกิจกรรมเติมเนี่ยมันจะมาวันที่สามใครที่จะเติมเอาสองชุดนี้นะครับผมหรือว่าจะเอาท่าพวกปราณวารีหรือว่าท่าเปิดตัวอะไรแบบนี้เนี่ยก็เติมวันที่สามจะดีกว่า นะครับผมเติมวันที่สามจะได้จะดีกว่าเพราะว่าจะได้ของแถมจากการเติมด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับอันนี้ก็หลายๆคนถามหาเหมือนกันนะครับที่ หายไปยังไม่หายไปตอนนี้นะครับก็เป็นคลังแสงอาวุธนั่นเองนะครับจบตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะครับผมนะปืนเก่าที่จะอยู่เลยนะครับผมปืนเก่าที่จะอยู่ก็จะเป็นตัวพาราฟอลนะครับผมพาราฟอลสปิริตมังกรตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Woodpecker นะครับ Woodpecker ตัวเสือตัวนี้นั่นเองก็คือจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วปืนที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีอยู่สองอันด้วยกันนะครับอันแรกก็จะเป็น เอ เอ็น เก้าสี่ Evil Howler ตัวนี้นะครับผม เอ เอ็น ตัวนี้ก็ จะมาลงในคลังแสงอาวุธในรอบถัดไปนั่นเองนะครับผมนี่เลยท่าเลเวลเจ็ดนะครับผมบอกเลยว่า เอ เอ็น ตัวนี้ท่าแบบเท่มากๆนะครับผมยิ่งผู้หญิงใส่ท่านี้คือแบบเท่มากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวอีกอันนึงนะครับผมจะเป็นลูกซองควงนะครับลูกซองควง Sterling Conqueror ตัวนี้นะครับก็จะมาลงในตู้คลังแสงรอบถัดไปเช่นเดียวกันนะครับผมนี่เลยครับผมใครแบบแบบว่าชอบเล่นซองควงนะครับนี่แล้วก็ท่าคือเท่มากๆด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ไปเติมคลังแสงให้มันครบซะนะครับผมก็รอบหน้ามีอยู่สี่ปืนด้วยกันนะครับมี เอ เอ็น เก้าสี่ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Parafal แล้วก็ Woodpecker นั่นเองนะครับจะมาตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดกันยายนเลยนะครับผมก็อยู่ถึงเดือนหน้าเลยนะครับอยู่กันแบบว่ายาวๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมตอนนี้เหมือนว่า เอ่อเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแล้วนะครับผมในวันที่สี่เดือนแปดนะครับก็จะมีการเปลี่ยนปืนสำหรับตัว Evo Pass นั่นเองนะครับผมก็คือการเติม Evo Pass ก็จะได้ปืนพวกนี้เป็นแบบว่าเลเวลสี่มาด้วยนั่นเองนะครับมีหลายๆคนถามหาซองยาวนะครับผมก็รอได้เลยวันที่สี่นะครับผมใครเติม Evo Pass ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฟรีคู่หูทั้งหมดยกเว้นตัวที่เป็นเกี่ยวกับ Ragnarok นะครับแล้วก็ได้กรอบโปรไฟล์กรอบข้อความนะครับผมแล้วก็ได้ตัวละครทั้งหมดเลยเพิ่มเพื่อนเพิ่มได้อีกร้อยคนแล้วก็สามารถเซตชุดเพิ่มได้อีกหนึ่งเซตด้วยนั่นเองนะครับผมก็รอวันที่สี่นะครับผมสำหรับใครที่จะเติม Evo Pass เอาเจ้าตัวซองยาวแล้วก็ จี สิบแปด นั่นเอง จี สิบแปด ผมบอกเลยว่าคือแบบมันดีมากๆนะครับสำหรับ จี สิบแปด ตัวนี้นั่นเองเนาะแล้วก็เซตที่ตอนนี้อ่ามีนี่นะครับผมมีเป็นเซต ตัว ตัวเซนิสึนะครับผมคือ ผมจะบอกว่ารอบนี้เนี่ยมันถูกกว่ารอบที่แล้วเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมคือรอบที่แล้วเนี่ยมันแพงนะครับผมสำหรับตู้ที่เป็นตู้แปดนั่นเองเนาะแล้วก็ผมมองว่าใครที่รอเซนิสึเนี่ยก็น่าจะอ่าน่าจะไม่แพงเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างคือมันมีส่วนลดด้วยนะครับดูดิ คือแบบดีมากๆนะครับผมผมชอบมากๆเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็ จัดกันไปนะครับผม โอเคนะครับผมน่าจะไม่ต้องการอะไรแล้วเพราะว่าถ้ามันมันได้ซ้ำไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเซนิสึผมก็ผมเก็บไว้หนึ่งอันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับเปิดดีไหมหรือว่าจะเก็บเก็บไว้สองอันเลยดีเก็บไว้สองอันเลยดีกว่านะครับผมเซนิสึนั่นเองเนาะนะครับผมแล้วก็มี skin เอ้ย skin อารอกตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันแบบสำหรับผมมันดูแบบบดบังทัศนวิสัยไปนิดนึงแล้วก็ตัวนี้นี่คือแบบหัวจิ้งจอกตัวนี้เป็นยอดนิยมมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของผู้ชายหรือว่าของผู้หญิงนะครับตอนนี้คือแบบเป็นที่นิยมอย่างมากเลยเดี๋ยวผมจะลองจัดให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะฮะร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บวกไปอีกเป็นหกร้อยฮะโอ้โห หกร้อยไปแล้วนะตอนนี้หกร้อยนี่คือมีอยู่แล้วร้อยหนึ่งด้วยหกร้อยเนี่ยได้มาประมาณเกือบเกือบร้อยโทเค็นนะครับผมก็ถือว่าโอ้โหเกลือ ใช้ได้นะครับผมชุดสองชุดนี้คือแบบแพงใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับการสำหรับการถลุงเพชรนะฮะดูดิฮะโอ้โหคือแบบ ใช้ได้เลยนะตู้นี้ผมบอกเลยมีใครแบบว่าเหมาเหมาแบบออกง่ายไหมครับผมสำหรับตัวเซตจิ้งจอกสองเซตนี้ฮะมีไหมมีใครแบบออกง่ายๆบ้างไหมผมว่ามันออกยากอ่ะดูดิดูแต่ละโทเค็นที่ได้มาคือแบบว่ากว่าจะได้นะครับดูดิ โหยากเหมือนกันนะอันนี้ออกยากเหมือนกันนะครับผมโอเคอันนี้คือเราเพิ่งได้มา เราเพิ่งได้มาหนึ่งชุดนะเนี่ยโอ้โหก็ลองไปจัดกันดูแล้วกันสำหรับส่วนตัวผมคิดว่ามันมันแพงนะครับผมสำหรับตัวชุดจิ้งจอกตัวนี้นั่นเองเนาะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู
Pero.